สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft การอัปเกรดหมู่บ้านนะครับ จะเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ผมก็ได้เปลี่ยน skin ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมืดอีกแล้ว ปรับไม่ให้ฝนตกก่อน แล้วก็ปรับอันนี้ โอเค อันที่อัปเดตมาอีกก็คือ ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็คริสตัล ร้านขายคริสตัล ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ <coughs> อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็จะขาย สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ ห้าสิบล้านเก้าร้อยห้าสิบ โอ้โห ห้าสิบล้าน ขายตั้งห้าสิบล้านสำหรับคนรวย อันนี้ขาย หนึ่ง หมื่นสามพัน บาท ส่วนอันนี้ขาย หนึ่งล้านบาท อันนี้ขาย สามแสนสี่หมื่นบาท เออ โคตรแพงเลย แต่ละอัน ตู้ เอ ที เอ็ม นี่มันคือมอดนะครับ มันเป็นมอดที่อัปเดตที่ก็จะมีอีกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ เอ้ย จะลง โอเค ที่อัปเดตอีกก็จะเป็นอันนี้บนยอดเจดีย์นี้ แล้วก็วัด อืม นี่ก็วัดนะครับ ชื่อวัด นี่ก็ แล้วก็สะพาน แล้วก็บ้านหลังนี้ เป็นสะพาน ตัวนี้ก็ชื่อวัดพระธาตุดอยจอมทอง อันนี้ก็คือรูปปั้นหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แล้วก็ตกแต่งด้วยไบโอมรัชเคฟนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็บันไดทางขึ้นนะครับ นี่ อันนี้พระธาตุ ข้างในก็เก็บพระบรมสารีริกธาตุ ข้างบนเก็บพระบรมสารีริกธาตุ ตอนนี้นี่ก็ที่นั่งทอง นี่ก็ไบโอมรัชเชฟอีกแล้ว อ่ะ อ่ะ มันยาวเกินไป โอเค ที่อัปเดตอีกก็คือโรงพยาบาล แล้วก็เสาธงนี่นะครับ โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวผมว่าผมฆ่าลุงไปหมดแล้วนะ ลุงอย่าเพิ่งมากวน เออ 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 อุ้ย ตายแล้ว คุณลุงจะซ่า นะข้างในโรงพยาบาลนะผมให้ดูนะครับ ข้างในโรงพยาบาลก็จะเป็นอย่างนี้ ห้องผู้ป่วย อันนี้ไม่ใช่ห้องผู้ป่วย อันนี้ห้องแพทย์ แพทย์ทำงานแค่สองคนเอง ไม่ใช่สี่สามคนรวมข้างบนด้วย เอ้ยสี่คน นะครับ โรงพยาบาลก็เป็นอย่างนี้แหละ ห้อง วี ไอ พี ที่ดีที่สุดคือห้องนี้ครับ มองเห็นวิวด้วย แล้วต่อไป ข้างล่างนี้ครับ คือจริงๆนะผมไม่ได้สังเกตข้างล่างนะครับ ว่ามันมีไบโอมรัชเคปอีก มันมียื่นออกมาอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยมาสร้างร้านอาหารซะเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เอามาตกแต่งเฉยๆ แล้วก็มีน้องอาโซลอตด้วย <laughs> เจ้าตัวอาโซลอต มีลูกแล้วนะ นั่นไงลูก อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท รีสอร์ท <laughs> นี่นะครับทีวี ที่นอน ห้องน้ำ แล้วก็กระจก กระจก นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่ก็ตู้เสื้อผ้า อืม คือ resource pack นี้ จำ จำได้ไหมครับ สวัสดี Minecraft สำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับ ไปดูเดนี่แหละ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าลงมายังไง วิธีลงมาก็คือปึ๊บตรงบันไดนี่สำหรับคนแข็งแรงนะครับเนี่ย บันไดมันแข็งแรงอยู่แล้ว อันนี้ก็หาดทราย ผมจะตั้งชื่อหาดนี้ว่าหาดจอมเทียนแล้วกัน อ่ะ ว่ายน้ำเล่น ว่ายน้ำเล่น อันนี้ก็ว่ายได้ อืม แล้วก็เราสะอ่ะถ้าเราไปอยู่ใกล้มันไม่ได้หรอ นี่ไง ย้อยลงไปแล้ว นี่ก็มีน้ำตกด้วย ถ้าใครอยากมาเล่นน้ำตกตรงนี้ มีหินงอกหินย้อย อันนี้สองห้องนี้ผมขี้เกียจทำ ผมก็เลยทำเป็นมืดๆอย่างนี้ ถ้าใครอยู่ห้องนี้นี่คือโชคดีมาก เห็นวิว เห็นวิวทะเล มันไม่ใช่ทะเลนะ มันเรียกทะเลหุบเขา อืม มันเรียกทะเลหุบเขามากกว่า มันเรียกทะเลหุบเขานะครับ เมื่อกี้ขอโทษด้วยเสียงมันดัง บูบูอย่ามากวน แมวมันขึ้นมา แมวผมชื่อบูครับ ตัวใหญ่มาก รักด้วย บูขึ้นมา ขึ้นมากวนแล้วก็มาทับ ตัวผม ที่บ้านเลี้ยงแมวตั้งสามตัว น่ารักดี นะครับ นี่แหละก็มีแค่นี้แหละ นะครับ ไบโอมัสเคฟท่านนี้ อันนี้เราผมก็ทำให้มันเหมือนมันตกลงไป นะครับ นี่ก็เราก็มาดูหน้าปกเกม หน้าปกเกมสวยมาก เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ โอเค เอาโบออกไป แหมไม่ยอมอีก ไม่ยอมอีก โอ๊ย โบ พออย่างเงี้ยเราไปเฉยเลย โอ้ย น่ารำคาญมาก ตู้ เอ ที เอ็ม เจ้าขา เอ ที เอ็ม อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาอัพอัปเกรดหมู่บ้านอีกนะครับ เดี๋ยวขอไปเล่นกับแมวก่อน